ชม แล้วจะชอเอ้ย สอนสิ ไม่ใช่ขอน เออ สอนโหลดอันนี้นะ อันนี้แบบฟรีๆเลย อันนี้แท้แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์เข้ามาที่ Google เข้ามาที่ไหนก็ได้เลย เข้ามาที่ไหนก็ได้ แต่ผมเข้ามาที่ Google ละกัน แล้วก็พิมพ์ไปว่า เขียนเองเด้อ ไม่ช่วยแหละ อ่ะให้ดูสักประมาณ ห้าวินาทีอ่ะ ไม่รู้ว่าห้านาห้าวินาทีหรือเปล่า แค่นี้นะ กดเข้าไปเลย รุ่นอาจจะไม่เหมือนกัน นี่ ถ้าถ้าเจออันนี้นะ บอกก่อน ไหนเนี่ย เฮ้ย หายไปแล้วเหรอ ไหนวะอันนี้คือพิมพ์ถูกไหมเนี่ย เออ กดอะไรของเน็ต กดอะไรของไอเนี่ย อันนี้ปะ เลื่อนลงไปเรื่อยๆ แล้วก็กดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวดูก่อนละกันนะ ว่าจะเจอหรือเปล่า ตอนนี้ <laughs> ร้อนมากเลยอะ ผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นอันนี้หรือเปล่า กดเข้าไป แล้วเจออันนี้ แล้วก็กด คุ้นคุ้น คุ้นคุ้น แป๊บหนึ่ง โอ้ไม่ใช่ละ มันนะก็เหมือนจริงนั่นแหละ แต่ต้องหาไปเรื่อยๆสิ ไม่คุ้นเลยอะ เฮ้ย อันนี้ปะ ไม่เจอ ไม่รู้ว่าอันนี้หรือเปล่านะ แต่ก็ คุ้นๆ อืมว่าไม่ใช่ละ โอเค มีอันไหนนี่ แป๊บหนึ่งนะว่าอันนั้นได้ยัง ไม่เอานี้นะเอา อืม ได้แล้ว เห็นไหม เออ อ่ะ ก็แค่นี้แหละผู้ชม ได้แล้ว